เรียกอะไรนะ
ไหน
ไม่ดอก
ว้าว ดอก ว้าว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 
นะ
ทุกคน
ไหนดอก
นี่ไง
เราเจออะไรนี
นี่ดอกนี้ดอกนี้
่ น่าจัดการสิ
ถอนเอาจอมาเนี่ย
เพราะเพราะ
จะได้ จะได้จะถอน
มันอยู่อะไรก็จอบแม่
โอ้ยอยู่ที่ป่าป่านี่
เนี่ยจอป่าก็มีเนี่ย
นี่ฉันกลัวไม่ที่งงห่างๆแบบนี้
โอ้ยดอกงามเนาะ บึดจำบึดจำบึดจำบึด
ขุดลึกๆไปเลยนะ
มันมันตีอันเนี้ย
โอ้ยแต่มาประทันนี่สูเลยได้นี่
อืม
นะ
โยนนะ
โอ้ไปเดี๋ยวมีดมา
ฮักฮักตีนทิ้ง เอาตัวไปเดี๋ยวมานะเขาบอกให้ตัวมา
อืม
หอมหอมเนาะ
โอ้ย
หนุนนะ
จังเขา
มืออาชีพเลยเนี่ย
เนี่ย
มันจะ
ลองเขี่ยหาดูดูเผื่อมันมีดอกตุ่ม มาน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 เพิ่งเขามาเด้อจ้านี่
ฮะ
แล้วพี่ตาลก็เห็นเห็ดโคนอีกแล้วเด้อจ้ะ เห็นอีกแล้วเวลาดอกนึง โอ้ย ตรงโมงเลย นี่ เห็นป่ะจ๊ะ โอ้ เห็นก็เห็นเลยเนาะ
เดินมาเห็นพอดี นี่ก็หอมเลยนะ
อ่ะพี่แตนเก็บให้หน่อย
หอมเฮ็ดเนี่ย
เก็บให้หน่อย
ไม่ได้
เดินมาอยู่ดีๆก็ได้เนาะกระทางตัวมาเดะ กระทางมาแล้วนั่นเดะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้เป็นดินทรายเนาะอันนี้
อืม
เห็นมันก็งอกอยู่แถวนี้ระวังอ่ะ
พามาหลอดดูเห็ด ในป่าด้วยจ้าเพราะว่า เห็นเขาได้ก็เลยลองมาดู นี่ถ้าบ่ได้ก็จิกลับละ
หอมไหมเหรอ ไหนลองดมดูดิ
เห็ดเมา เห็ดเมาโยนทิ้งซะกินบ่ได้ดอก
แต่ตะกร้านั่นแหละ
นี่สามดอก กับพี่เจน
เออบ่มีกลิ่น
ห้องนี่
จำดอกเว้ย บ่มีหมูนี่เว้ย
ก็ยังว่ะ เป็นเห็ดโคนกลางเนาะบ่มีหมูเนาะ
อะไรนี่
เออ
เห็ดเมา
เมาเนี่ย นี่เห็ดเมาด้วยเหรอ
อ่าไม่ใช่ว่าหนู
กินบ่ได้เนาะบอกไว้เนาะ เผื่อใครเห็น
อืมเจ้าของเป็นหมูกูเงียบเลยเมื่อกี้เนี่ย
หาต่อเผื่อจะเจอ หนาจริงออกเป็นหมูเนาะ เขาไม่เจอจักดอกเลย เจออีกเนี่ย ใช่ เตรียมเดินออกจากป่าแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่า มันบ่เห็น ใช่ โอ้โอ้ เคลียร์พันเคลียร์พันเคลียร์ ก็เนี่ยทางไอ้นั่นละล่ะ ถึง จะจากก็ถึงทางออกแล้วก็ จะไปหาป่าใหม่แล้วเด้อจ้ะ อืมเลิศ ฮะ โอ้โอ้โอ้ อะไรอะไร ฮะ อะไรอะไรโอ้ยโอ้ย
ใกล้ชิดแล้ว
โอ้ยดูว่า <laughs> ทำไมไม่เจอ
โอ้ใคร
ได้ยุเองไปล่าง
<laughs>
หืมใครหนาขาว เอ้า ตัวกระไดเฮ็ดตรงนี้ไม่ใช่นะ
บ่ได้ไม่ใช่
กำลังจะกลับ
ได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้
ไม่เห็นมีกลิ่นวะเฮ็ดเมาทิ้งเอ้ยเหี้ยทิ้ง
อื้อหือมันคือแกง
เนาะ
แกงกิน
หืมติดใจ
มันเผาเลยร้อนนี่น่ะ
มันเถ่าแล้ว เฮ้ยเดินมาก็เห็น
เห็นเลยนะ
เออก็เดินมาก็เห็น
ว่าต้องเขี่ยก็เห็นเลยนะ
เดินมานี่เขาเดินมานี่เขาก็เห็น
โอ้ตอนเองมาก็บ่เห็นเนาะ
จำไว้เด้อจำไว้เด้อจำไว้ จำไว้จำไว้
เดี๋ยวหาลองหาก่อนอีกจักนิดก่อนเด้อจ้ะ จ้านี่ก็เพิ่งเขามาเนาะนี่เขามาทางนี้ก็เจอเลยนี่
นู้นข้างใน
ดูอะอย่างงาม โอ้ยสมก็อยากมาอยู่ดอกนี่
นั่นน่ะ
เห็นว่าจ้ะหนางวงงามๆเด้อ
ไหนดอก
เก็บให้ดูเก็บให้ดู
เอา
ตัวมาแสะดู
เนี่ยเอ๊ะดีตาเว้ย
ช้อนแขะ ก็ว่าจิมหาเห็ดพอโดยเฉพาะนี่เนี่ยโอ้ตัวดูเขาได้ด้วย เต็มถุงเลย
เออเว้ย
เขามาหากันได้เต็มถุงเลย
เขาก็ได้คือกันนั่นน่ะ
เอาตัวแค่ให้ดึง บอยแค่ให้ดึงก็บ่แค่
แกะมันหรอเดี๋ยวผมดู
โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแค่เด้อ
โทรไปหา มัวสิโทรไปหามันเถอะญี่ปุ่น
นี่มานมานมานเห็นนี่เราเด้อนี่นั่นตรงบอลเองได้ทางเขามาก็มาเห็นเห็ดน้ำหมาก น้ำหมากน้อย
นี่เป็นเกียร์รถ
เดี๋ยวพี่เต้นก็เอามาหรอวะ โอ้ย
มีหัวถือเฮ้ย
เองน่าจะมาป่านี่ก่อนเนาะ
เออนี่เห็นดีกว่าเลย
นั่นอีกนั่นอีก โอ้รอยเปียกน้ำ เพราะว่านี่ฝนก็ตกอย่างแรง รอยสุมาประทัน โอ้สุทิ้งแล้วอะ น่ะ แม่เก็บแล้วเนี่ย แม่เก็บยังล่ะ นี่ ไหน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  โอ้ยมาบ่ทันเขาเนาะเขาได้มีแต่ดอกงามๆเนาะหนางัวน่ะ
เห็นเขาได้นี่
ฮะ
เห็นเขาได้นี่
เอ้า
เอา
แม่บ่เห็นเขานี่
ฮะ
เอ้า
เล็กน้อยเรื่อง เมื่อเท่าแล้ว
เออเราเคลียร์ดูแล้วน้ำจะขึ้นมันขึ้นเป็นหมู
ว้
โอ้
คือ
นี่
อืม
ว้ายเต็มถุงมีแต่ดอกอย่างงี้ละบ้านี่
โอ
ให้แต่หมูหัวก็
้
อืมนี่มีแต่ดอกอย่างงี้
อืม บอกให้เขาแล้วบอกให้เขา
โอ้สะออนดอกนี้แล้วจ้ะนี่
จะหลงยังไง
หนางัวไม้ มักเอบเลย
เจ็ดเหลือ
แสดงว่าบ่มีคนเขามาหา
อืม
เพิ่งเขามาหา ไปหาเกาะต่อก่อนได้จ้ะ นี่เจอไข่ก็ได้จ้ะ เจอไข่หนึ่ง ไปลองเขี่ยทางนั้นเถอะพอจะเจออีก อืม
อืม
มันบ่ได้เอามีดมาเว้ย
ตามือจะดีแล้วนะ
คิดว่าจะเฮ็ดแป้ง เจอเฮ็ดไข่อีกแล้ว นี่
อืม น้องก็มานี่จบกับตะบัน
มามา
ต้องหมุนมันก็ถามมีมาได้ยาวเลย
บ่ได้เอามีดมาแล้ว บ่คิดว่าสิมีเนาะ
ก็ได้นี่เห็นหน้าตาไอ้น้องว่า
ไหน โอ้ดูอะไปลอยได้ดูอะดอกยังใหญ่
นี่ไอ้เน่าเห็นดอกเด้ดอกนี่น่ะ
อืมมันมาใส่ไว้ โอ้นั่น อืม เน่าเก็บเถอะ
เก็บอะ มึงอย่าเขียดแม่อีกนะ อย่าเขียดแม่ทีหลังนะ อ่ะเร็ว
อ่ะเน่ามาเก็บแล้ว เดี๋ยวเหี่ยวแซ่ไม่ได้นะมาแซ่เถอะ
มาเร็ว
มา เดี๋ยวจะมา มันต้องมีหมูไหม
ๆเห็นละงกงอกอยู่เนาะเฮ้ย
นั่นดิ ไวมาก โอ้มาป่าใหม่เชิงคือ พ่อได้แกงมาด้วยจ้ะนี่
เก็บแหละกูไม่ร้อนละ
โอ้อันนี้กำลังจีบานเด้อ
ให้มันเอาถ่ายกันนะ
โอ้ งามเถอะวะเก็บโชว์สิ
นายเก็บโชว์สิ
โอ้ โอ้ ใครเห็นนี่ใครเห็น อ่ะเก็บเถอะ
อ้าวเดินเลย
จะมาเก็บเลย
อ้าวนายว่าเก็บเลย โอ้ยหมาเน่า
อู้นี่ล่ะเขาเตะแตกแล้วนั่น <laughs>
เดี๋ยว อืม
ป่าเตะแตกแล้วนะ
ป่าเต๊ะเตะอยู่ตั้งเต๊ะเตะ
เอานั่นก็ได้นะ ไปล่างกิน
อะไรให้ทานไหม
น่าเป็นนาขาว
เฮ็ดหน้าขาว
ก็จะไปขายนี่
หึ
จะไปขายนี่
โอ้ยเอาไปกินนี่แหละให้แม่ร่างทำกินนี่แหละ
บอ เหยียบนั่นดอก
มันมันเงียบ โอ้ยยังบ่
นี่ ของเขาหาได้ <laughs> ถ่าย <laughs> ลอยลงมาแล้วก็บ่ได้เนี่ย ของของเราอันนู้นของเขาแตกต่าง
ไป เหยับนี่
รุ่นนี้ไม่หาหา ไหนเสียงคนหิวๆนะ
ไหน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 
โอ้ยแม่เดินไปแม่บ่เห็นแน่
เนี่ยน่ะ
โอ้
โอ้
เก็บสะเน่า
อะ
เก็บสรุป
ตัวแสดงว่าแม่ตาไม่ดีค่ะกัน
เขาก็เดินเขาก็ที่เดินเข้ามานี่อยู่
เขาบ่ได้เดิน
อันนี้กูเก็บแล้วกูเสียบไว้ใช่
ไม่เก็บดอกแกนี่นะ
ไหนเก็บเราแกนี่เฮ้ยเต๊ะเต๊ะ
เก็บเถอะ
มีอะไรบังแม่
โมมีแล้วอยู่นี่เลยดิ
เมื่อกี้บ่ได้เดินมาเนอะเองมาดูอะไร เก็บสรุป
ดอกดอกดอกนี่เจอตรงนู้น
อ่ะนาวเก็บเลย เก็บโชว์สิ ไปจะได้กลับบ้าน
เก็บเลยเลยจะได้ หาไม่ต่อเลย
ไปกลับบ้านเนาะ
ใจกูอยากไปหา ยังได้อยากไป
โอ้ยโอ้ยยังใหญ่อยู่
ไปไหน
มีดอกนึงเลย
ตัวไหนไม่ยอมหาให้ทานน่ะ
โอ้ยตรงนั้นนะกูเดินแยกนี่เลย
ไปแยก
บอกเขาก็ไม่ได้
แล้วแล้วเมื่อกี้น่ะมันมาล้ออยู่แค่ตรงนี้มันน่าที่เดินไป
ใครอ๋อ
จากนิดนี่นะ
ก็โบกน้ำเนาะน้ำป้าก็ปวด
ก็ไม่ยอมใส่ถังเราซะด้วย
เรื่องเขาก็เห็น
ไหนมากวาดถังนี่สินี่แหละด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้สำนี้แหละพอแกงอยู่
นี่ก็เดินอ้อมแต่แรกเขาจะบ่เดินอ้อมมาเลยเด้
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้ด้วยจ้ะไหน
นั่นนั่นนั่นดอกนึงนั่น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  โผล่อยู่นั่น
เออ
ไป โอเคไม่ได้ถ่ายรูปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
ถ่ายรูปลงเฟซ
เขาจะเอาเลย
อุ้ย แม่จะแตก
กระจกด้วยนะจอ
กระจก กระเหลา
กระจกเลยนี่
หอย กระจกกระจกฟิล์มกระจกเออ
อ๋อกระจกครีม
เอานายแคท
นายแคท
นายแคท
โอ้แสดงว่าลึกมากโอ้แสดงว่าลึกมากโอ้ไม่
ปลาไก่นี่ปลาไก่ด้วยดิ ไม่ขึ้นเลยเว้ยเอ้ยแสดงว่าต้นใหญ่มาก แต่ที่เอาหลายๆลูก
มาโชว์ดังไร เนี่ยโชว์ให้ตองตุ๋ม ตุ่มตุ๋ม นี่อ่ะงามๆเลย
เคลียร์ดู เมื่อกี้ก็ มองมาทั้งหมดเนี่ยเห็น
สุดท้ายก็ได้พ่อแกงจนได้ จ้า แค่นี้แหละจ้า ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยจ้า ถ้าเกิดเฮ็ดออกหลายๆน่าก็จะถ่ายลงใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้หรือกดกระดิ่งกิ้งๆถ้าชอบนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เลยเด้อจ้าบ๊ายบาย
นี่ทีหลังอีกมานี่เดิน ตามมาส่องที่ได้
นี่จ้าจ้ามาป่าใหม่ ก็เจอเลย
ถ่ายเลย โอ้
อ่ะเก็บเลย
ถ่ายเลยเก็บก็เก็บเลย
ไปวางเอาตะกร้ามานี่
เจ๊จี้ได้เห็นอะไรวะ
เดี๋ยวละ อู้อันนี้อีก นะ นี่
หมดยังนั่นเด้
มีสามดอกมีสี่ดอก ห้าดอกหกดอก
<laughs> นั่นน่ะดอกนึงอ่ะ
ไหน
นี่น่ะ นี่นะ
ไหน มันบ่เห็น
ใบไม้มันบังอ่ะน่ะ นี่น่ะ นี่นะ นี่น่ะนี่น่ะต้องตูดถังปลายน่ะ นี่น่ะ
นี่นะ
เห็นยังน่ะ เห็นยัง <laughs> เน่าบ่เห็น ไปหาต่อ
มันน้อยแล้ว
หน่อยนั่นดิ